ตอนนี้เราอยู่กับทัวร์จีนค่ะ ที่เราจะไปสิงคโปร์กัน ค่ะ พวกเรากำลังจะไป สิงคโปร์ ตอนนี้เราถึงชางกีอินเตอร์เนชั่นแนล และแล้วเราก็ผ่านตม.มาได้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทัวร์จีนก็รอ bus ไป Terminal 3 เพื่อไปต่อ MRT เราอาศัยการเดินตามเขาค่ะ จะใช้ YouTrip ใช้ได้ไหม เฮียใช้ได้ เจ๊แดน ที่พักทัวร์วันนี้ ได้ เดี๋ยวเราพาชะนีมาดูห้องน้ำกันนะคะชะนีจะตกใจไหม ร้านคุณแม่ นี่เธออันนี้5 เหรียญนะ
5 เหรียญเหรอ
5 เหรียญ55ส่วนอันนี้คือ10 เหรียญ10 เหรียญ50ใช่ไหมแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
มาแล้ว17เนาะ Where we go เอา คือใหม่เธอ โอ้ตะลิโตน ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปที่ Potato Head นะคะ Potato Head บอกผิด เต้แดง Potato Head นะคะ เป็นจุดถ่ายรูปแบบ ที่สุด คนตอนนี้เราอยู่ที่ Maxwell Food Center นะคะ เราจะไปกินข้าวมันไก่กันค่ะ เราสั่งเซตนี้นะ อยู่ที่ 15 เหรียญนะจ๊ะ
แล้วพี่นั่งติดกันใช่ไหมโต๊ะ
ทุกคนข้างศูนย์อาหาร Maxwell มันจะมีที่ถ่ายรูปตรงนี้ทุกคนมาถ่ายรูปนะ เดินมานิดเดียวเองไม่ถึง 100 เมตร เจ้ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ ชะนีแอร์มาก เจเจชะนีแอร์มาก เจชะนีถ่ายรูป เจเจชะนีถ่ายรูป เจเจเราจะไป Universal นะ เธอแล้วดูแถวคนยาวมาก เลิศมากเธอ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วฟอร์เมอร์นี่คือเวียนหัวมากเธอ
หนักมาก
ไม่ มัมมี่
คือคนไม่หมักอ่ะ
เลิศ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  ตอนนี้เราอยู่หน้ามัมมี่นะจ๊ะ คือแถวเยอะคนเยอะมากวันนี้ Universal วันศุกร์คือคนเยอะมาก สีแดงกับสีน้ำเงินนะมันเสี่ยวคนละแบบอะเธอแต่ที่ดีสุดนะฉันให้เป็นสีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินตีลังกาด้วยมันส่วนสีแดงอะคือเลี้ยวไปเลี้ยวมาโค้งไปโค้งมาเฉยๆแต่สีน้ำเงินคือตีลังกาแบบ ลืมโลกอะเธอ คนที่จะรอกลับนะจ๊ะ เริ่มแล้วเช้านี้ Walk away เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ ส่วน จากเรากินข้าวเสร็จเนาะเราก็จะมาเดิน ถ่ายรูปตรงนี้เดินมานิดเดียวเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ซงฟานค่ะบักโกเต ร้านอยู่คาคี Thank you.
อะไรนะ ดงเหมียว โดม โดเหมียว
Thank you.
ปังบ้าง
อย่า คนไทยเขาจะถ่ายสตอรี่ค่ะ หมดละจ้ะ ทุกคนเรามาถ่ายกับต้นไม้ ตอนนี้เป็นมิวเซียมนะ ทุกคนเรามาที่ Jewel นะจ๊ะ Oh my goodness ไปไป อันนี้15 เหรียญ อันนี้7 เหรียญ60อันนี้630
As far as eyes can see. So baby, come with me.